สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวาหวานะคะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวาด้วยนะคะ ก็เรียกได้ว่าตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ในกรณีของน้องต่อเด็กชายวัยแปดเดือนที่ได้หายออกจากบ้านไปอย่างปริศนานะคะ ซึ่งเมื่อคืนนี้เองนะคะ ก็มีรายงานข่าวแจ้งเข้ามาว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา แม่ของน้องเนี่ยได้ให้การรับสารภาพแล้วนะคะ ซึ่งก็ได้พูดกับบุคคลภายนอกนะคะว่าได้นำลูกเนี่ยได้ไปโยนลงในแม่น้ำนะคะ ซึ่งห่างจากบ้านพักไปไม่ไกลนัก ต่อมาชุดสืบสวนเองนะคะ ก็ได้เชิญตัวแม่ของน้องเนี่ยมาที่สถานที่แห่งหนึ่ง เพื่อซักถามเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่พูดกับบุคคลภายนอกนะคะ ว่าจริงหรือไม่นะคะ โดยแม่ของน้องเนี่ยก็ได้มีท่าทีที่สลดก่อนที่จะบอกกับชุดสืบสวนสอบสวนว่า วันที่ห้ากุมภาพันธ์นะคะ ช่วงเวลาประมาณตีสามสามสิบนาทีนะคะ เด็กตื่นขึ้นมาร้องไห้งอแงร้องไห้ไม่หยุดนะคะ จึงอุ้มแล้ว แล้วก็ประมาณตีห้าเนี่ยได้เผลอทำน้องร่วงลงพื้นนะคะทำให้เด็กชักแล้วก็นิ่งเงียบไป จากนั้นตกใจนะคะ จึงอุ้มเด็กขึ้นมาแล้วก็ พาไปโยนลงแม่น้ำนะคะ โดยเดินจากบ้านพักนะคะ ออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร ซึ่งหลังจากที่แม่ของน้องนะคะได้กล่าวอ้างนะคะ ชุดสืบสวนเองนะคะ ก็ได้นำข้อมูลรายงานให้ผู้บังคับบัญชาการทราบ โดยผู้บังคับบัญชาการนะคะ ได้สั่งการให้ประสานกับสหวิชาชีพนะคะ เข้ามาร่วมซักถามอีกครั้งหนึ่งตามกฎหมายนะคะ ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ และต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อพิสูจน์ว่าแม่ของเด็กพูดจริงหรือไม่และกระทำผิดจริงหรือไม่อย่างไรนะคะ ทั้งนี้เองนะคะบิ๊กโจ๊กก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าแม่เด็กแปดเดือนนะคะ รับแล้วนะคะว่าได้โยนลูกลงแม่น้ำ เช้านี้จะนำสหวิชาชีพมาสอบปากคำอย่างละเอียด ยืนยันที่ผ่านมาให้การโกหกมาทั้งหมดนะคะ ทางด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะ รองผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ เปิดเผยว่าแม่เด็กแปดเดือนเนี่ยสารภาพแล้วว่าเป็นคนนำลูกไปทิ้งแม่น้ำ โดยเช้านี้นะคะก็จะมีการสอบปากคำโดยตนได้สั่งการให้สอบปากคำโดยมีสหวิชาชีพนะคะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ อัยการและพนักงานสอบสวน มาสอบสวนสอบปากคำทั้งหมดนะคะ เพราะคำรับสารภาพจะเชื่อมโยงกับหลักฐานที่ตำรวจมีทั้งหมดนะคะ โดยการเข้าเครื่องจับเท็จก็พบว่าแม่น้องเนี่ยให้การเป็นเท็จทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่ผลการตรวจสุขภาพจิตที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ ไม่ได้มีการป่วยทางจิตแต่อย่างใด ดังนั้นการตรวจโดยเครื่องจับเท็จก็สามารถยืนยันได้ว่า นำมาประกอบนะคะสำนวนได้โดยหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจมีนะคะข้อมูลทางโทรศัพท์ข้อมูลการโทรเข้าและโทรออกยืนยันตรงกันนะคะว่าแม่เด็กได้หายไปในช่วงเวลาตีสามถึงตีห้านะคะและคำรับสารภาพของ พี่สะใภ้นะคะก็บอกว่าแม่เด็กเนี่ยได้กลับมาที่บ้านนะคะเวลาตีห้าสามสิบนาทีตอนนี้ก็เหลือเพียงขบวนการเดียวก็คือการค้นหาร่างของน้องวัยแปดเดือนนั่นเองนะคะซึ่งทั้งนี้นะคะทางด้านบิ๊กโจ๊กก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวช่องหนึ่งเช่นกันนะคะแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะมีคลิปให้พี่ๆได้ฟังกันนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะมีรายงานว่านางสาวนอแม่ของน้องวัยแปดเดือนเนี่ยได้ยอมวาดแผนที่ที่นำจุดนะคะที่เป็นจุดที่นำน้องเนี่ยมาวางไว้ให้กับหมอที่มาทำพิธีตามหาเด็กนะคะโดยเป็นบริเวณคลองน้ำที่ทำพิธีแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้กับทีมข่าวนะคะฟังว่าลูกตัวเองเนี่ยตื่นมางอแงจากนั้นก็ได้เกิดอุบัติเหตุบางอย่างขึ้นนะคะจึงนำลูกมาวางไว้ที่จุดเกิดเหตุซึ่งนางสาวนอเองเนี่ยก็ยอมรับว่ากดดันเครียดพร้อมเผยว่าตั้งแต่วันที่นำน้องมาวางไว้นะคะจำไม่ได้ว่ามีกอผักตบชวาเนี่ยเยอะหรือไม่นะคะและจุดที่ทิ้งเนี่ยเป็นคุ้งน้ำมีน้ำวนซึ่งไหลออกไปทางจังหวัดนครปฐมและไหลไปตามเส้นทางนะคะซึ่งที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ก็เคยค้นหาบริเวณนี้แล้วเช่นกันนะคะแต่ก็ไม่ได้งมใต้น้ำนะคะมีเพียงการลอกผักตบจนเมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีนักประดาน้ำนะคะก็สำรวจใต้น้ำแต่ก็ไม่พบหลักฐานอะไรนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะคะ เราก็ขบวนการต่อไปก็คือการตามหาร่างของน้องให้เจอนะคะซึ่งก็ภาวนาว่าขอให้พบแล้วก็ให้เจอร่างของน้องโดยเร็ววันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณแหล่งที่มาจาก แหล่งที่มาของข่าวจากเรื่องเล่าเช้านี้อมรินทร์ทีวีดาวแปดแฉกแล้วก็คลิปเสียงของบิ๊กโจ๊กนะคะจาก พี พี ที วี นะคะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ครับก็ ในก็เมื่อคืนในเบื้องต้นนะครับนะจากการซักถามก็ ก็รับสารภาพก็ยอมรับสารภาพแล้วนะครับนะฮะว่าเป็นคนเอาลูกเนี่ยไปทิ้งน้ำเองนะครับนะซึ่งซึ่งในในช่วงเช้านี้เนี่ย
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวในส่วนของฝ่ายสอบสวนทั้งหมดก็จะมาสอบปากคำเพื่อเอาเข้าสำนวนทั้งหมดนะครับนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะซึ่งซึ่งนิ่มก็ ก็รับแล้วนะครับนะก็รับโดยข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับนะจากการที่
ค่ะ
ให้การที่ไม่จริงมาตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
นะ
ค่ะรับว่าทิ้งน้ำแต่ว่ารับเรื่องของการ
ซึ่งวันนี้ก็มัดด้วยพยานหลักฐานทั้งหมด
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องไหมคะ
ก็ในขณะนี้ก็ก็ให้การว่าเอ่อ คือจากการที่เอาลูกมา มาอาบน้ำนะครับนะก็เอ่อพลั้งมือทำให้ลูกเอ่อลูกตกนะฮะก็ทำให้มีการชักนะครับนะฮะ
โอ้
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นเอ่อตัวเองก็ตกใจนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยนำลูกมาทิ้งน้ำแต่ว่าประเด็นประเด็นสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องสอบลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
การเสียชีวิตเนี่ยคือ เอ่อซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่เรา เราเชื่อมาก่อนอยู่แล้วนะครับนะว่าเพราะว่าหมอที่อนามัยเขาบอกแล้วว่า น้องเนี่ยอุณหภูมิตัวเนี่ยสูงถึงสามสิบเก้าองศานะครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะนั้น หมอที่อนามัยเนี่ยนะเขาก็แนะนำแล้วว่าให้พาไปโรงพยาบาลนะครับแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าก็ไม่ยอมพาไปก็กลับมา พามาที่บ้านนะครับซึ่งอุณหภูมิเด็กแปดเดือนอุณหภูมิสูงถึงสามสิบเก้าองศาเนี่ย
อืม ค่ะ
ยังไงก็ มีโอกาสชักสูงนะครับนะทีนี้
ค่ะ
ค่ะ
สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช้านี้นะฮะเดี๋ยวฝ่ายสืบสวนกับสอบสวนเนี่ย จะสอบปากคำละเอียดครั้งหนึ่งนะครับนะเพื่อจะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ดูประเด็นการตายนะครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนการ
หลังจากนี้การค่ะ
นำเด็กไปทิ้งน้ำเนี่ยรับแล้วนะครับ
เชิญค่ะ ค่ะหลังจากนี้แนวทางในการสอบสวนสืบสวนของเจ้าที่ตำรวจจะเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่หนักใจแล้วนะครับนะเพราะเจ้าตัวยอมรับแล้วนะครับก็เหลือแต่หนึ่งสอบลงรายละเอียดนะครับในการสอบในรูปแบบของสหวิชาชีพนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
สอง ก็เรื่องการติดตาม ศพนะครับศพของน้องนะครับนะซึ่งซึ่งวันนี้ในเรื่องศพเนี่ยค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าเด็กอายุแปดเดือนเนี่ย เอ่อเวลาอยู่ในแม่น้ำเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างจะหาลำบากนะฮะซึ่งซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนี้ก็จะต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ดำเนินการต่อนะฮะเพื่อจะ
ค่ะท่าน
ค่ะ
ให้ได้พยานฐานข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะฮะ
ค่ะ ท่านคะ อันนี้ถามส่วนตัวเพราะว่าท่านเนี่ยยืนยันมาตั้งแต่แรกเลยว่าท่านเห็นพิรุธของแม่เด็ก
ครับ
จุดนี้สามารถเปิดเผยได้หรือยังคะว่าจุดไหนที่เป็นจุดที่ท่านรู้สึกว่ามีแน่นอนอยู่ที่เธอคนนี้แน่นอน
ครับ
พฤติกรรมอะไรของนิ่มที่ที่บิ๊กโจ๊กมองว่าไม่ปกติคะ
ก็เราเเราไล่ข้อมูลมาทั้งหมดแล้วนะครับนะเราไล่ข้อมูลทั้งหมดนะทั้งคนที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นคนเสื้อเหลืองนะครับทั้งสอบพยานที่เกี่ยวข้องก็ไล่ไปถึงบ้านนะครับก็ไม่มีใครนะครับนอกจากเป็นนิ่มคนเดียวนะครับนะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ทำให้เรายืนยันได้ตั้งแต่แรกว่า
ค่ะ
นิ่มเนี่ยเป็นคนเดียวที่รู้ทั้งหมดนะครับ
อืม
นะแล้วประกอบกับ ในเครื่องจับเท็จการรายงานผลการเครื่องจับเท็จนะฮะเครื่องจับเท็จก็ยืนยันชัดเจนว่าการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยนิ่มเนี่ยให้การ
ค่ะ
เท็จทั้งหมดให้การโกหกทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
นะในเครื่องจับเท็จส่วนพุทธเนี่ยซึ่งเป็นสามีนิ่มเนี่ยในเครื่องจับเท็จก็ยืนยันว่าพุทธเนี่ยไม่ได้โกหกนะให้การตามความเป็นจริง
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะว่า
ค่ะ
สาเหตุการตายเนี่ยพุทธเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะนิ่มก็ไปดำเนินการเองนะครับนะฮะ
อืม เรื่องนี้นิ่มทำคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอคะท่าน
เพราะนั้น ทั้งหมดทั้งหมดนะฮะทั้งหมดขณะนี้
โอ้
ค่ะ
เราพบว่านิ่มคนเดียวนะ
ค่ะ
ค่ะสาเหตุที่
แต่ว่านั้นส่วนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมาดูรายละเอียดที่หนึ่งว่ามีคนอื่นที่รู้เพิ่มเติมไหมนะครับ
ค่ะ อืมอืม
นะ
ได้
ค่ะ
ก็ยังไม่หมดแค่นี้นะครับนะแต่วัน
ค่ะได้
ค่ะ
นี้ก็ถือว่าเราทราบความจริงแล้วนะครับ
คืบหน้า ได้ค่ะ
ค่ะ
นะครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ